One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
Okay, party people in the house. Okay, in, in, in the house. Okay, party people in the house. Hip, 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 hip,
So, so, so,
hip.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับใน Beercyclopedia นะครับก็เอ่อเมื่อกี้นะครับเรารีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ วี บี นะครับหรือว่า Victoria Bitter นะครับเบียร์จากประเทศออสเตรเลียนะครับก็ถือว่าเป็นเบียร์ที่ดื่มง่ายนะครับรสชาติดีนะครับตอนนี้เราเอ่อข้ามมานะครับเขาเรียกว่าข้ามมานะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับมาอันนี้มาฟอร์มดุเลยนะครับก็เป็นตัวนี้ครับ Weihenstephaner นะครับ Korbinian นะครับผมซึ่งเอ่อตัวนี้เนี่ยนะครับเล่านิดนึงก่อนนะครับก็คือว่าสำหรับตัว Weihenstephaner นะครับต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นเบียร์ที่เอ่อได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ชื่อเสียงเนี่ยนะครับในหลายๆที่ทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเบียร์ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับเนื่องจากว่าเขามีตำนานนะครับเรื่องเล่าอะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะว่าเขาเป็นเบียร์ที่เป็น brewery ที่ก่อตั้งมานานแล้วนะครับเก่าแก่นะครับแล้วก็สำหรับเบียร์ของ Weihenstephaner เนี่ยหลายๆตัวก็ถือว่าเป็นเบียร์ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน top list นะครับของเบียร์หลายหลายประเภทของประเทศเยอรมันนะครับผมเคยมีโอกาสนะครับได้ชิมทั้งตัวของ Weihenstephaner นะครับตัวที่เป็น Hefeweizen นะครับตัวนี้นะเคยทำคลิปรีวิวแล้วแต่ว่าประสบอุบัติเหตุนะครับก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูกันนะครับตัวทั้ง Crystal Weizen นะครับตัวนั้นก็จะก็จะรสชาติดีเหมือนกันนะครับรวมถึง Weihenstephaner ตัวที่เป็น Vitus นะครับ Vitus นี่จะเป็น Weizenbock นะครับตัวตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับ Korbinian ตัวนี้นะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่า DoppelBock นะครับผม Bock คืออะไร Double คืออะไรนะครับ Bock เนี่ยสำหรับสำหรับเยอรมันนะครับเบียร์เยอรมันที่แอลกอฮอล์สูงนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าใช้คำว่าเบียร์ Bock นะครับ DoppelBock ก็คือเบียร์ที่แอลกอฮอล์สูงขึ้นมาอีกนะครับสำหรับเบียร์ประเภทนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเบียร์ที่ค่อนข้างจะใช้คำว่าขอยืมนะครับมาจากคุณกิ๊กนะครับหรือว่าพี่กิ๊กนั่นเองนะครับก็คือเป็นเบียร์ที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนะครับเนื่องจากว่าถ้าสำหรับคอคนดื่มอย่างคนไทยอย่างเราเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนื่องจากว่าเบียร์ตัวนี้เนี่ยจะมาที่แอลกอฮอล์สูงนะครับรสชาติจัดจ้านนะครับดื่มเนี่ยต้องบอกว่าดื่มเนี่ยไม่ได้ดื่มกันแบบซดโฮกซดโฮกแบบคนไทยนะครับตัวนี้จะมาในทิศทางของการจิบนะครับค่อยๆดื่มแล้วก็นั่งคุยกันไปนะครับรวมไปถึงอากาศร้อนแบบบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะดื่มยากนิดนึงนะครับในบ้านเรานะครับตัว DoppelBock เนี่ยนะครับก็จะมีหลายตัวนะครับให้ลองดูนะครับที่ผมเคยดื่มไปแล้วนะครับแล้วแล้วแล้วยังไม่ได้รีวิวนะครับแต่เคยดื่มก็คือตัว Paulaner Salvator นะครับตัวนั้นก็จะเป็น DoppelBock นะครับของค่าย Paulaner ส่วน เอ่อในบ้านเราก็จะมีตัวไหนล่ะมีชไนเดอร์นะครับที่ผมเคยดื่มตัวนั้นก็เป็น DoppelBock นะครับเอ่อตัวนั้นเนี่ยเอ่อมันออกจะเป็น Weizenbock หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่ตัวนั้นก็ก็ได้รับความนิยมนะครับแต่ตัวนี้เรามาดื่มตัวนี้กันนะครับสำหรับ Korbinian ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อแอลกอฮอล์นะครับอยู่ที่นี่ครับ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับดุดันทีเดียวนะครับแล้วก็ เอ่อขนาดบรรจุนะครับก็คือหนึ่งไพต์นะครับหรือว่า ห้าร้อย มิลลิลิตร ผมเชื่อว่าหลังจากผมดื่มตัวนี้นะครับเอ่อคงคงคงมีอาการทีเดียวละนะครับผมแล้วก็ส่วนแก้ววันนี้ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นแก้วตัวนี้ นะครับเนื่องจากว่าคงไม่ได้ดื่มกันแบบสดโฮก็คงจะจิบจิบเอานะครับก็ทรง คล้ายๆนะครับทรงทรงทิวลิปนะครับคล้ายๆดอกทิวลิปเหมือนกัน นะครับลองดูลองดูนะครับแก้วสั้นๆแบบนี้ลองดูบ้างนะจิบจิบ เดี๋ยวเราไปเปิดชิมกันนะครับ นี่ครับเปิดออกมาแล้วนี่นะครับ อือหือนะครับกลิ่นนี่คือมาแบบ Malt มาก่อนเลยนะครับก็คือตัวนี้ที่ได้นี่คือมา Malt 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 มาแน่นๆแน่นอนนะครับนี่ชิมนี่เลย อื้อหือ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดนะครับสีสันนะครับฟองดุดัน นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับ สีสันเนี่ยจะออกมาใน โอ้โห ทึบมากนะครับ ทึบมากจนเกือบจะเป็น เกือบจะเป็นสเตานะครับดำแบบนั้นเลยนะครับสีที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ย คล้ายๆสเตาเลยนะครับรวมทั้งสีด้วยแล้วก็ฟองด้วยนะครับแต่ว่าฟองเนี่ยเขาไม่ได้นุ่มเหมือนพวกกินเนสนะครับแต่ว่าสีออกน้ำตาลเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับไม่ขาวนะครับแล้วก็ดูนุ่มนะครับ กลิ่นครับ อ๋อเนี่ยครับถ้าเกิดถ้าเกิดผมผมดูใกล้นิดนึงนะผมจะเห็นว่ามีคาร์บอเนชันลอยขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูที่กลิ่นกัน กลิ่นนี่คือมาแบบ Malt นะครับ Malt มาเลยนะครับ หวานหวานนะครับกลิ่นมันหอมหวานนะครับเหมือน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 ข้าวนะครับ โอเคนะครับก็ชิมเลยดีกว่านะครับกลิ่นหอมหวานครับกลิ่นออกแนวหอมหวาน เอ่อ ไม่มีอมเปรี้ยวนะครับ อืมนะครับ เอ่อ โอเคนะครับ เอ่อ น่าสนใจ นะครับ เพราะว่าเขามีกลิ่นของกลิ่นคั่วนะครับ คล้ายๆพวกเบียร์ stout แต่ว่าไม่ได้ขมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่มี เอ่อ ต้องใช้คำว่าอะไรครับ ต้องใช้คำว่า ดื่มง่ายนะครับ เอ่อ ดื่มง่ายทีเดียวนะครับ เป็น DoppelBock ที่ดื่มง่าย ไม่หวานและไม่ขม balance ดีมากนะครับ อืม นะครับ เอ่อ เป็นเบียร์ที่ balance ดีนะครับ มีกลิ่นคั่วนะครับ เป็นกลิ่นคั่วแต่ว่าไม่ได้ไหม้ขนาดของเบียร์ stout นะครับ แต่เป็นกลิ่นออก เอ่อ คาราเมลนะครับ ต้องใช้คำว่าคาราเมล เหมือน เหมือนเป็นกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรฮะ เอ่อ ขมด้วย หอมด้วย นะครับ แล้วดื่มง่ายมากนะครับ ไม่แทบจะเขาเรียกว่าอะไร รสชาติแทบจะไม่ขมเลย มีแต่กลิ่นคั่วๆนะครับ เป็น DoppelBock ที่ที่ดื่มง่ายมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยพอเวลาเบียร์แอลกอฮอล์สูงเนี่ยบางทีเขาทำมาค่อนข้างที่จะหวาน นะครับ หรือว่าบางตัวทำเนี่ยค่อนข้างที่จะขมนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยคือ balance ดีมากนะครับ ดื่มง่ายมาก อืม นะครับ แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าถ้าเราจะดื่มเบียร์ตัวนี้นะครับสำหรับ เอ่อ Weihenstephaner Korbinian ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่า มันไม่ใช่เบียร์ที่จะดื่ม ได้ตลอดอ่ะ คือ คือจะต้องเหมือนแบบ เอาวันนี้อยากกินแล้วก็กินนะครับ แต่ไม่ใช่เบียร์ที่ติดอยู่ในตู้เย็นนะครับ แต่ถ้าอยากลองหรือว่า เออ วันนี้เราอยาก เราอยากดื่มเบียร์ที่หนักขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วดื่มง่ายๆ เบียร์ที่แอลกอฮอล์หนักดื่มง่ายเนี่ย โอ้ ตัวนี้แบบ balance ดีมากนะครับ รสชาติดี เอ่อ มีหวานทิ้งท้ายนิดๆนะครับ แต่ dry ที่คือน้อยมากนะครับ แล้วกลิ่นคั่วจะมีมาหอมนะครับ ต้องบอกว่า เอ่อ เอ่อ ว่าจะไม่ให้คะแนนแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ เอาผมไม่ให้คะแนนแล้ว ผมให้เกรดแล้วกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย A ไปเลยนะครับ เป็น A ไปเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ โอ้ย ดีมาก นะครับ ชอบชอบชอบนะครับ สำหรับ Weihenstephaner ตัวนี้นะครับ Korbinian นะครับ ไปลองกันดูนะครับ เอ่อ สิบแต้มครับ เกรด A นะครับ ตัวนี้ สุดยอดครับ แล้วไปลองหาทานกันดูครับ แต่ว่าให้ให้เกรดเฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวอื่นไม่ให้แล้วนะครับ เพราะตัวนี้ชอบมากนะครับ ส่วนตัวจริงๆนะครับ ผมก็ลองไปหาทานกันดูแล้วกันครับ สำหรับตัวนี้ครับ Korbinian ครับ บ๊ายบายครับ
One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
Okay, party people in the house. Okay, in, in, in the house. Okay.